สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวค่ะ เป็นดวงโดยรวมเช่นเคยค่ะ อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสิ่งดีๆ ก็เอารับเอามาปรับใช้นะคะ ถ้าไม่ดีก็ทิ้งไปเลยค่ะ หรือจะเอาคำแนะนำที่ได้จากคลิปนี้ไปปรับใช้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดวงความรักที่กวางทำขึ้นนะคะ จะเป็นรายธาตุค่ะ มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟค่ะ แต่ละธาตุก็จะแบ่งออก 3 สถานะนะคะ คนโสด คนคุย คนมีคู่นะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีอะไรบ้าง มีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ จะได้ดูได้สะดวกสะดวกค่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ กวางใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะ ด้วยกัน เดี๋ยวเราดูไปเปิดไปพร้อมๆกันค่ะ ดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรำคาญตรงนี้ก็สามารถกอไปได้เลยนะคะ มาดูนะ คนโสดค่ะ คนโสดค่ะ ของชาวธาตุไฟเนี่ย เป็นอย่างไรเขา5ใบนะคะ มีเด็กถือดาบค่ะ 3ไม้ค่ะ มี9ไม้ค่ะ มี8ถ้วยนะคะ แล้วก็มีคิงถือถ้วยค่ะ เหมือนว่าใครสักคนตรงนี้แหละ ไม่ใช่ใครสักคนคุณนั่นแหละ ยังคงปิดอยู่นะคะ ปิดคือชัตดาวน์เลยค่ะ ปิดประตูเลย สร้างกำแพงไว้เลย ไม่ให้คนอื่นเข้ามาในภายในจิตใจเรานะคะ ยิ่งคนอาจจะมีลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่า เหมือนคนเก่าๆก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาเข้ามาเลยนะคะ ปิดประตูตรงนี้หมดเลยนะคะ 9ไม้ค่ะ แล้วก็หวงแหนความโสดนะคะ หวงแหนความเป็นตัวเอง หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากให้เขามา เข้าใกล้ค่ะ บางทีคุณก็ยังรู้สึกเจ็บนะ รู้สึกเจ็บก็เลยไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้ค่ะ หรือว่ามันมีไพ่3ไม้ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงบางทีนะ คุณยังรอคนเก่าๆอยู่ค่ะ อาจจะรอพลังงานเก่าๆ รอคนเก่าๆ ที่เราเคยแบบเลิกกันมานะ อ๋อ ก็ได้ค่ะ คุณยังคงตามส่องนะ <laughs> ตามส่อง IG นะคะ อาจจะ โซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ยังหรือ ไปตามที่บ้านเลยก็ได้ค่ะ ก็ยังรู้สึกว่ายังคงอยากส่องอยู่ แล้วก็ยังหวงแหนความรู้สึกเก่าๆอยู่ ยังไม่เคยวางนะคะ ปิดกั้นคนใหม่ ไม่อยากให้คนใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็พยายามที่แบบไม่อยากจะ commit กับใครนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องเจ็บปวดอีกครั้งหรือเปล่านะคะ ได้เหมือนกันเนาะ คุณต้องรอค่ะ เหมือนคุณรอคุณยังคงรอคอยเขาอยู่อะ รอคอยคนเก่าให้เขากลับมา ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ที่คุณโสดแบบบางทีนะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาในลักษณะที่เป็นคิงถือถ้วยนี่แหละ เป็นคนรู้สึกแบบ โรแมนติกใจเย็นนะคะ พูดจาแล้วเรารู้สึกว่าเคลิบเคลิ้มน่ะ มีเสน่ห์ในการพูดจา มีวาทศิลป์อะไรประมาณนี้ค่ะ พอคุณได้ฟังเนี้ย คุณก็แบบ เริ่มมีกำแพงแล้วเริ่มมีกำแพงว่าแบบไม่เอาอ่ะเดี๋ยวฉันต้องเจ็บแน่เลย ฉันไม่เอาฉันรอไปดีกว่า รอคนเก่าที่จะกลับมาดีกว่าก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะขอคำแนะนำ ให้ชาวธาตุไฟคนโสดให้คนโสดชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ3 ใบ 1อ่ะ เหมือนคุณนะคะคุณกับเขาคนเก่าๆของคุณน่ะ ที่คุณเลิกกันอ่ะมันอาจจะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ไม่รักกันนะคะอาจจะอยู่ในรูปแบบของ มีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแก้ไขไม่ได้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักที่ระยะไกลก็ได้นะคะเป็น long distance ก็ได้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการมาเจอกันมันรู้สึกค่อนข้างยากนะ ตรงนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะมีไพ่7ไม้ค่ะมีไพ่5ดาบค่ะแล้วมีไพ่9เหรียญค่ะตอนนี้คุณควรจะทำตัวแบบอย่างนี้นะให้ดูแบบดู fierce นะ <laughs> ไม่ต้องดู fierce หรอกคือแบบว่าดูสดสวยหล่อรวยอะไรประมาณนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะคุณอ่ะมีพร้อมทุกอย่างนะแต่ขาดอย่างเดียวความรักแต่เดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาเองถ้าคุณเปิดใจแต่คุณน่ะไม่เปิดใจไงคุณลองเปิดใจนะคะไม่บางทียังไม่ต้องกลัวเจ็บยังไม่ต้องหนีค่ะความรักครั้งนี้ลองศึกษาก่อนนะคะมันอาจจะดีก็ได้นะลองศึกษาค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวก็ได้แล้วหรือว่าความรักที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันใช้ความพยายามความมุมานะเนี่ยคือมันมีความบากบั่นค่อนข้างเยอะมันเหนื่อยอะค่ะถ้าเกิดความรักมันเหนื่อยอะมันก็ การที่มันจะอยู่ไปกันแบบสมบูรณ์มันคงยากนะคะ มันควรจะต้องเป็นแบบ ค่อยๆไหลลื่นกันไปนะคะ กวางว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่านะคะบางทีความรักมันอาจจะไม่ต้องพยายามก็ได้ค่ะใช่ไหมเราอาจจะจับมือกันแล้วก็เดินไปด้วยกันแค่นั้นก็พอหรือเปล่าเนาะแค่อยู่ด้วยกัน อะไรแบบนี้นะคะอ่ะ คนโสดนะคะจบไปแล้วน่ะเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ลองใช้สำรับนี้นะคะสวยเลย ขอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ5ใบค่ะ อะไรมีไพ่5 5ไม้8 5ไม้3ไม้นะคะแล้วก็คิงถือไม้ค่ะ อ้าวแล้วก็ ควีนถือเหรียญค่ะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยใครอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างเอ่ยเหมือนคุณกับเขาช่วงนี้ห่างกันแล้ว นะคะอาจจะแบบคอยเฝ้าดูกันอยู่แต่ว่าคือห่างกันแล้วไม่ได้แบบว่าได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะคือความสัมพันธ์มันก็คงไม่ได้ทิ้งกันไปไม่ได้พูดคำว่าเลิกกันฉันกับเธอไม่คุยกันอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าความสัมพันธ์มันคงยังอยู่นะคะมีใครสักคนยังคอยกอดและคอยหวงแหนความสัมพันธ์นั้นอยู่ ว่าฉันน่ะมีเธออยู่นะแต่อาจจะไม่ได้คุยกันในช่วงนี้อาจจะแยกกันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมีไพ่ห้าไม้เข้ามาคุณอาจจะมีปากมีเสียงก็ได้ค่ะมีปากมีเสียงในเรื่องของอะไรเรื่องของความรักครั้งนี้ที่มันต้องพยายามมากเกินไปนั่นแหละบางทีมันเหนื่อยบางทีมันต้องอดทนหรืออะไรหลายๆอย่างแล้วเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนให้กับคุณได้คุณอาจจะต้องรอคอยเขาตลอดเวลานะคะการที่คุณรอคอยเขาเนี่ย เขาอาจจะ ติดอะไรติดตรงที่ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอีกคนนึงก็ได้ค่ะทำให้คุณรู้สึกต้องมานั่งรอนะคือความสัมพันธ์เราก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะหรือคุณรู้อยู่แล้วก็ว่าเขาอะมีคนอื่นแล้วคุณเลยต้องรอเขาแต่การรอเขาเนี่ย มันทำให้ คุณอาจกับเขาเนี่ยอาจจะต้องทะเลาะกันในเรื่องของการที่คุณต้องรอคอยเขานี่แหละนะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเสน่ห์ใช่หรือไม่แล้วก็เป็นคนที่แบบมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะมีแบบทรัพย์สมบัติด้วยเป็นสายเปย์ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยทำให้เราใจอ่อน ทำให้เรารู้สึกอยากรอเขานะใจอ่อนแล้วก็อยากจะรอเขาว่าเดี๋ยววันนึงเขาจะต้องอาจจะมาหาเราก็ได้นะคะหรืออะไรแบบนี้ ให้คิดไว้ก่อนถ้าเขาพูดนะคะว่าเขาจะเลิกกับคนของเขามาแล้วมาคบกับเรานะ พูดไว้เลยว่า มันไม่น่าเป็นไปได้แน่นอนมันไม่น่าเชื่อถือแน่นอนแล้วคุณกับเขาก็ต้องมาทะเลาะกันอีกนะคะมันอยู่ในรูปแบบเดิมๆถ้าไม่ใช่คนนี้ปัจจุบันก็อาจจะเป็นคนหน้าก็ได้เพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะคนเข้าหาเขาค่อนข้างเยอะ แล้วเขา ไพ่ไม้เนี่ยไม้คำว่าไม้อะไม้มันเหมือนแบบมันเป็นฟืนใช่ไหมมันเป็นไฟใช่ไหมมันเหมือน เขาเป็นคนที่มีพลังในด้านทางเพศค่อนข้างดีอะไรประมาณนี้ค่ะมันเขาก็เลยดึงดูดคนพวกนี้ดึงดูดสาวๆหรือเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาในชีวิตเขาก็ทำให้เราปวดหัวนี่แหละค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้คำแนะนำนะขอคำแนะนำ ให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ3ใบ เนี่ย3ใบ3ถ้วยเนี่ยบางทีมันก็ ตีไปว่าเป็นในเรื่องของ third party ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยมันแน่นอนมันคือ third party แล้วล่ะ มันมี3ดาบขึ้นมานะคะ ขออีก1ใบค่ะ อ้าว Lover ขึ้นมาอีก จริงๆแล้วนะคะแล้วลอลิงลอลิงค่ะลอลิง จริงๆแล้วนะคะ ที่คุณอยู่ตอนเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้อยู่ คุณรู้อยู่แล้ว คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นตัวจริงนะ คุณอาจจะอยู่ในฐานะที่เป็นคนสำรองค่ะ นี่มีไพ่ The Lover ขึ้นมา The Lover ก็คือโศกนาฏกรรมทางความรักนั่นเองนะคะ นั่นคือไม่ใช่คนสองคนแน่นอนต้องมีมากกว่าสองคนขึ้นไปค่ะ สามถ้วยนี่ก็เป็นคือ third party เลยแหละสามถ้วยสามดาบก็คือ third party อีกนั่นแหละ ดังนั้นให้ระวังนะคะว่าเขาจะมองเราเป็นแบบนี้นะ ถ้าเขามองเราเป็นแค่แบบ แค่ชั่วคราว แค่ครั้งคืน คุณจะต้องรีบหนีให้ไกลนะคะ จริงๆนะ ต้องรีบหนีให้ไกล เพราะว่าเราอยากได้นะ อยากได้ความรักที่มัน long term มากๆ long term มากกว่าที่เป็น short term lover มัน short term มากๆเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่ one night stand ก็ได้ มันอาจจะเป็น friend with benefit ก็ได้นะคะ มันเป็น short term นะคะอ่ะถ้าคุณไขว่คว้าหาความรักที่เป็น long term ต้องตัดสินใจที่จะออกมาค่ะ พยายามที่จะออกมา เนาะพยายาม อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้จะเป็นน้องโกลเด้นนะคะ ขอไพ่ให้คนมีคู่หน่อยค่ะ คนมีคู่5ใบนะคะ โอ้ Tower มาเลยจ้า 6ดาบ โอ้ my god 2ถ้วยเป็นอะไรกันล่ะ คุณน่ะเป็นคู่กันนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าอยากจะหนีออกจากกันคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปากมีเสียงกันนะคะ ถึงขั้นกันแบบเลิกลากันเลยนะคะ นี่คือแบบใครสักคนหนึ่งได้เดินออกไปแล้วก็รู้สึกว่า ไปเถอะ ฉันอยากจะอยู่ในรูปแบบของแบบ ฉันไม่อยากแคร์อะไรแล้ว ไม่จำเป็นต้องดูแล ไม่จำเป็นต้อง take care ใคร อาจจะแบบ อยู่แบบ เริ่มต้นใหม่ นะคะ แบบชายโสดอะไรแบบนี้หญิงโสดเลยประมาณนี้ก็ได้ค่ะมีไพ่ The Moon มา มันมีความไม่ชัดเจน มันมีความคลุมเครือกันก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะใครสักคนหนึ่งค่ะ ที่คนมีคู่ไม่อยากจะคิดเลย คนมีคู่นะคะ ใครสักคนหนึ่งคนที่คุณดีลอยู่หรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะ อาจจะไปนอกลู่นอกทางนะ นอกลู่นอกทางกับใครสักคนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็อาจจะจับได้นะคะ โดนฟ้าผ่าเปี้ยงหนึ่ง เพราะว่าไม่คุณก็เขาพยายามที่จะแอคตัวเองว่าโสดอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จริงแล้วคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ พอแอคตัวเองว่าโสดตลอดเวลาเนี่ย ก็ ไปเจอคนนู้นคนนี้ไงนะคะพอเจอคนนู้นคนนี้ก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะต้องทะเลาะกัน แล้วก็คุณก็ให้ความสัมพันธ์ชัดเจนกับใครไม่ได้เลยทั้งกับ ตัวคู่ของคุณเองแล้วก็คนนั้น เนี่ยแล้วมันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาบางทีนะคะคุณดันไปเจอตอเขาให้ค่ะ คนที่คุณไปคุยดัน มีใครอยู่แล้วก็ได้นะ พอ ความที่ คู่ของเขาก็เลยอาจจะมาบอกคู่ของคุณว่าเนี่ยคนของคุณนะไปยุ่งกับคนของเขางงไหมกวางยังงงเลย <laughs> กวางยังงงเลยนะคะ มันก็เลยอาจตรงเนี้ยพอมีการทะเลาะมีการมีปากมีเสียงแล้วอาจจะต้องมีการที่ คือ leave เลยอ่ะคือแบบฉันไม่อยู่แล้วว่าตรงเนี้ย ไม่คุณก็เขาไม่อยู่แล้วคือไปมันมีแต่ความเสียใจมันมีแต่ความเหงามันมีแต่ความกังวลเนอะมันรู้สึกในด้านลบมากๆนะคะไพ่ The Moon อ่ะมันลบมากอ่ะ The Moon ต้องนึกถึงตอนกลางคืนนะคะมันขมุกขมัวมันรู้สึกเทาๆพอมองบางทีมองพระอาทิตย์ไปแล้วจะร้องไห้ด้วยซ้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความ มาดูไพ่คำแนะนำค่ะให้คนมีคู่นะคะกวางขอ3ใบค่ะ คนมีคู่นะคะไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ The Star ก็โสดค่ะ อยากจะโสด อยากจะเลิก มันคงถึงเวลาแล้วล่ะนะไม่ให้ judgment ขึ้นมามันคงถึงเวลาแล้วล่ะทำไมถึงต้องแยกกันในเนี้ยมันคงถึงเวลาคำว่ากรรมมันมาบอกนะคะไพ่ The Star ค่ะนั่นหมายถึงว่า เนี่ยมันเหมือนความแตก นะคะคุณหรือไม่เขามาสลับกันได้นะคะคุณหรือไม่เขาเนี่ย อาจจะซ่อนใครไว้อยู่อีกหนึ่งคนเนี่ยที่กวางบอกนะคะซ่อนใครไว้อยู่อีกหนึ่งคนแล้วมันโป๊ะเชะคือเดือนนี้ดัน นั่นแหละความแตกนะคะความลับทุกอย่างมันได้เปิดเผยขึ้นมาแล้วเห็นไหมสังเกตว่า The Star นะคะนี่เป็นผู้หญิงที่แบบเปลือยกายอยู่ naked อยู่นะ ความลับมันไม่มีแล้วถ้าในเมื่อเปลือยกายทุกอย่างแล้วเนี่ยคือความลับเนี่ยจะชัดแจ้งนะคะจะชัดเจนคุณจะได้เห็นคุณจะได้รู้นะคะในเดือนนี้เนี่ยแหละ แล้วก็สิ่งที่คุณได้ทำมาสิ่งที่เขาได้ทำมาอะไรก็แล้วแต่มันจะส่งผลมาถึงตอนปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีไพ่8ถ้วยขึ้นมานั่นบางทีคุณหรือไม่ก็เขาใครที่เป็นเหยื่อใครที่เป็นผู้ถูกกระทำในความสัมพันธ์นี้อยากจะออกเต็มที นะคะอยากจะออกเต็มทีคือเหมือนแบบ ไม่เอาแล้วอะพอแล้วอะมันมีความเสียใจมันมีความขมุกขมัวมันรู้สึกแบบมันไม่โอเค เนอะอ่ะจบไปแล้วค่ะของธาตุไฟนะคะความรักนะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe กวางด้วยนะคะกวางจะได้มีคอนเทนต์มันดีๆมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะใครมีคำติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแบบอยากให้แบบพูดจะน่ารักน่ารักนิดนึงเนอะเราอยู่กันแบบครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นนะคะกวางอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่เป็นกำลังใจมาถึงตอนนี้ค่ะกวางไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ